มาแล้วค่ะทุกคนกระบะราคาไม่ถึง สองแสน ผมพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าต้องรีบมาดูเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลยค่ะ Mazda Cab ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซล แคปสามารถเปิดออกได้ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะผ่อนสบายๆ คันนี้เลยค่ะ ลูกค้าประวัติดีเราให้ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถจัดเต็มและฟรีดาวน์ได้ค่ะ ไม่น่าเชื่อคันนี้ Mazda ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัว Highlander เครื่อง สองจุดห้า เราให้ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่ต้องการผ่อนสามารถผ่อนระยะยาวได้ถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยค่ะ ว้าว สีเดิมจากโรงงาน คันนี้ไททันแคปปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่อง สองพันห้า เป็นสีเทา ใครที่มองหาอยู่เราจัดโปรอยู่นะคะ เหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ผ่อนระยะยาวได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด จัดเต็มฟรีดาวน์กันได้เลยค่ะพนักงานเงินเดือนจะมี statement หรือไม่มีก็ได้ เพียงแค่ใช้สลิปกับบัตรประชาชนแทนได้เลยค่ะ ส่วนเกษตรกรใช้สมุดเล่มเขียวโฉนดที่ดินไม่ต้องลงพื้นที่ หรือจะเป็นเจ้าของกิจการใช้เป็นทะเบียนการค้า statement และบัตรประชาชนสำคัญมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจรถที่นอบนะคะ มาดูได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะเราคัดแต่รถสวยรถดี มีการตรวจสอบรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด อย่าลืมค่ะ นอบที่มาพร้อมคุณภาพซื้อรถซื้อความสบายใจต้องที่นอบเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ